นะปกติกัปตันอเมริกามันไม่ฆ่าคนใช่ไหม แต่เราชน <laughs> โอเคเอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนี่เราสู่ AttemptZ นะครับผมกับผมก้องคนเดิมนะครับเพิ่มเติมกันตอนนี้เราอยู่ในเกม GTA V นะครับผมเนี่ยวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับใน mod <laughs> กัปตันอเมริกานะครับผมแต่รอบนี้นะครับเขาปรับปรุงนะครับ mod โล่นะครับ mod โล่ใหม่นะครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน1หรือเปล่าผมจำไม่ได้ เนี่ยครับผมเนี่ยซึ่งมันจะปาได้แค่โล่นะครับปาได้แค่โล่แล้วก็โล่มันก็จะบินกลับมานะครับแต่รอบนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีอะไรใหม่เนี่ยแต่ก่อนที่เราจะไปดู mod ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปด้วยนะครับผมมา อ่ะกด I นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลอง นี่ชนเลยนะโอ้โหนี่มันปรับใหม่เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวดูครับดู เฮ้ย <laughs> ทำไมมันไม่ล็อกเป้าอ่ะนี่แล้วดู <laughs> ทำไมมันกลับมาข้างหลังอย่างเดียววะเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมเองกลับมาได้แค่ด้านเดียวนี่เองพุ่งเป็นแค่ด้านเดียวใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เวลาเราเล็งเนี่ยเล็งยังไงเล็งอ๋อ แล้วเวลาเราปาเนี่ยครับมันจะมีแสง <laughs> มันจะมีแสงสีน้ำเงินออกมาด้วยนะครับผมรู้สึกว่านะมองนะนี่ มันจะมีแสงสีน้ำเงินออกมาด้วยเนี่ยนะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยมันไม่มี <laughs> มันเป็นโล่โง่ๆเนี่ยครับผมนะแล้วดูโอ้กระโดด มันกระโดดได้สูงด้วยเนี่ยครับผมเนี่ย มา <laughs> แล้วทำไมมันชนไม่ได้วะเนี่ยเดี๋ยวทุกคนมาให้ลองมัดหน่อยมาให้ลองหน่อยมาให้ลองหน่อยไม่กับตันโอ้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว โล่หลุดเลยใช่ไหม เนี่ย โอเค เดี๋ยวดูนะลองโดดเฮ้ยเดี๋ยวตำรวจทำอะไรตำรวจจับโจรนะครับเราเป็นกัปตันอเมริกาอ้าวไม่ใช่มาจับตูนี่ <laughs> มาจับตูนี่มาไม่ใช่มาจับโจรใช่ไหมนี่กระโดดเอาโล่พุ่งชนเนี่ยครับผมเดี๋ยวดู นี่ไม่โดนเนี่ยมันคุมยากจังเลยนี่มันคุมมันเล็งแล้วนี่อ๋อมันต้องเล็งก่อนนะต้องคลิกแช่แล้วเล็งโอเคนี่ขวานะเล็งก่อนนี่โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหนี่มันชนรถไปเลยนะโอ้โหโคตรแรงเนี่ย โคตรแรงโคตรแรงแล้วดู ไปไหนละตำรวจไปหมดหรือยัง <laughs> ไปหมดหรือยังเนี่ยรู้สึกว่ามันจะปรับให้เลือดเรานี่เยอะมากด้วยเนี่ยเฮ้ยนี่มันรถอะไรเนี่ย เฮ้ย เล่นมาไม่เคยเห็นรถแบบนี้ <laughs> เฮ้ยมีรถแบบนี้ด้วยเหรอ เท่ว่ะ เท่ว่ะเลกัปตันมาแล้วครับผมในรถนี่รู้สึกว่าเขาบอกว่าอยู่บนรถนี่มันจะปาโล่ได้ด้วยนะ <laughs> ชนมั่วเลยตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจมาฮะ กลับไปที่เดิมกันก่อนละนะชนซะก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนี่ยครับซึ่งไอชุด skin เนี่ยครับวันนี้ก็เป็นกัปตันอเมริกาใน Civil War นะครับซึ่งมันมี2 skin นะรู้สึกว่าผมลงมาเนี่ยจะมีแบบใส่หมวกกับเปิดหมวก โอเคเดี๋ยวลองแบบ เปิดหมวกสิโอ้ หล่อชิบหายเลยโอ้โหโคตรหล่อ <laughs> หล่อมากเลยนะครับผมซึ่งมันก็ไม่เหมือนกับในหนังก็ตามนะแต่มันเหมือนการ์ตูนนะแต่มันก็เท่ดีเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราลองเขาบอกว่าเนี่ยนั่งมอเตอร์ไซค์นะ นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วมันสามารถปาโล่ได้เนี่ยครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปลองสิ่งที่เขาไม่บอกนะก็คือนั่งเจ็ตสกีแล้วมันจะปาโล่ได้ไหม <laughs> ลองนั่งเจ็ตสกีดูครับเจ็ตสกีมันโคตรไกลเลยเดี๋ยวขอไปขึ้นเจ็ตสกีก่อนนะโอเคกัปตันอเมริกากับเจ็ตสกีครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะมันปาโล่ได้ไหมเดี๋ยวเขาบอกว่ามันปาโล่มันคลิกไม่ใช่เหรอวะ แล้วเองไปชูนิ้วกลางใส่ใครนะดะมันปาไม่ได้นี่หว่าชิบหายเฮ้ยมันปาไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันปาได้เฉพาะไอ้อะไรนะ ปาได้เฉพาะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแสดงว่าเจ็ตสกีนี้ไม่ได้นะไม่รู้จะปาใส่ใครอ่ะ ปกติมันต้องปาได้สิ ปา <laughs> กด X หรือเปล่ากด X ก็ไม่ได้แสดงว่าเจ็ตสกีนี้ปาไม่ได้นะชนแม่งเลยเดี๋ยว ตกอย่าเพิ่งหนีรอกัปตันด้วยชิบหายโอ้โหเอานี่ ไปดูรถก่อนโอ้โหเดี๋ยวมันวิบากนี่ <laughs> วิบาก ผมไม่รู้เรื่องมอไซค์เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเรียกโลมาใหม่ ลงรถก่อนไหมโอเค นั่นไงเฮ้ยเมื่อกี้โยนได้เดี๋ยวเมื่อกี้โยนได้ลอง โล่ไปนู่นแล้วเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหยังบินกลับมานะบินกลับมานะ โยน แล้วมันจะโดนไหมเนี่ยมันจะโดนแล้วไปชูนิ้วกลางใส่เขาทำไมเนี่ยโล่กลับมาแล้วโยนลอง มันไม่โดนใครเลยเนี่ยชิบหายโอ้ แต่ผมชอบตรงที่มันบินกลับมานะมันโยนได้แต่มันโยนไม่โดน มันโยนไม่โดนแล้วไปชูนิ้วกลางใส่เขาเพื่ออะไรเนี่ยฮะกัปตัน <laughs> ไปโชว์เดี๋ยวนี่ได้อยู่เนี่ยได้ แล้วชนไปมั่วเลยเนี่ยฮะชนไปมั่วเลยชนไปมั่วชนไปมั่วเลยเดี๋ยวถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อน ถอยออกมาก่อน โหเท่มากเลยผมชอบมากเลยมอดนี้ ชอบมากเลย <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยตำรวจมาครับผมตำรวจมาเอาละครับผมตอนนี้เป็น Civil War นะครับ ตอนนี้เราโดนตำรวจตามล่าเฮ้ยจักรยานปาได้ไหม <laughs> ไม่ได้เห็นจักรยานไม่ได้เนี่ยเราต้องลองจักรยานอย่าเพิ่งหนี เดี๋ยวขอโอ้จักรยานอะไรปั่นโคตรเร็วเลยใช่ไหมรอด้วยนี่ <laughs> โอ้ นึกว่าจะไม่ล้มเลยเดี๋ยวนะ <laughs> ลงผิดท่าเฮ้ยอย่าเพิ่งหยิบจักรยานขอแล้วกันถือว่าพี่ขอนะจักรยานคันนี้ ขอแล้วกัน มา ปาได้ไหมจักรยานเฮ้ยจักรยานปาได้ <laughs> จักรยานปาได้เฉยเลย มา อยู่ไหนตำรวจ เดี๋ยวลองปาใส่รถสินี่ เอาไม่ทน <laughs> ไอ้นั่นหมอบแล้วขับหมอบแล้วขับไปเร็วเลยเดี๋ยวรอกัปตันด้วย <laughs> เองลงมาเลย ลงมาเลยเอาสักหน่อยละสักหน่อยละมาต้องสักหน่อยละสักหน่อยละสักหน่อยแล้วต่อให้ก่อนหนึ่งหมัดต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนรู้จักไหมโครงการ super soldier นี่ไปไหนละเอา กลับขึ้นรถแล้วเหรอกลับขึ้นรถแล้วเหรอลงมาก่อนลงมาก่อนเองต้องลงมาก่อนอย่าเพิ่งไป <laughs> เมื่อกี้ยังมีเรื่องกันอยู่เลยลงมา เดี๋ยวลงก่อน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 อะไรนักหนาเดี๋ยวเมื่อกี้ยังหาเรื่องกันอยู่เลย ตำรวจนี่ก็ยิงจังเลยนะตำรวจเนี่ยแล้วเป้ามันหายไปไหนวะเนี่ยเป้ามันหายอ๋อมันบั๊กละมันบั๊กละต้องเรียกมาใหม่โอเค ไหนตำรวจ นี่ <laughs> ทำไมมันไม่โดนใครเลยวะเนี่ย มันโล่มันไม่ได้เรื่องเลยมันไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยมันต้องพุ่งเอาอย่างเดียวเลยนะ ดูเดี๋ยวผมลองโยนนะดูดิมันจะโดนไหมโดนไหมใกล้ๆนี่ <laughs> นี่นี่ นี่ <laughs> ตำรวจนี่ <laughs> เอาเด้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 ยังอีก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  นี่ <laughs> โคตรแรง นี่นี่เป็นไงเป็นไงนะครับผมโอเคนะครับเขาบอกว่า มันมีอีกอย่างหนึ่งนะ มีอย่างหนึ่งนะครับคือเวลาเราโดดลงพื้นเนี่ย มันจะเอาโล่กระแทกพื้นแล้วก็ตีลังกานะครับเดี๋ยวเราลองไปลองดูก่อนนะครับไปลองดูก่อนด้านบนตึกเนี่ยโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่จุดสูงๆแล้วนะครับผมเขาบอกว่าถ้าโดดลงไปนี่มันจะเอาโล่กระแทกพื้นแต่ว่ามัน ผมรู้สึกว่ามันสูงเกินไปหรือเปล่า <laughs> โคตรสูงเลยเนี่ยนี่มันตึกสูงที่สุดในเมืองเลยมั้งเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะลองดู <laughs> มันจะได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวขอลงมาอีกชั้นหนึ่งโอเคพร้อมหรือยังเดี๋ยวยังไม่พร้อมเลยจิ๊บหาย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเอาตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะตรงนี้เลย ไป โล่หายเฮ้ยเดี๋ยวโล่หายโล่หายโล่ล่ะโล่ฉันโล่มาแล้วโล่เดี๋ยวโล่เองทำไมเป็นแบบนั้น <laughs> กูตายเลยอ้าวแล้วทำไมกลับมาเป็นไมเคิลเงี้ย <laughs> แล้วกัปตันเมื่อกี้ล่ะชิบหายโอเคครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองไฟกับทหารดูดีกว่านะครับว่าปรานุภาพของกัปตันอเมริกานี่มันจะแรงสักแค่ไหน <laughs> มันจะโหดสักแค่ไหนเนี่ยโอเค กลับมาที่เดิมอีกแล้วมาถึง ก็รถถัง มาถึงก็รถ <laughs> เดี๋ยว ให้กัปตันขอเวลานอกก่อนขอเวลานอกก่อนกัปตันขอเวลานอกแป๊บเดี๋ยวปล้นรถถังเลยเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายออกมา ให้กัปตันยืมรถถังแป๊บชิบหาย บึ้ม เป็นไงบึ้ม บึ้มบึ้มโอ้โหแล้วมันเยอะจังเลยวะรอบนี้มันเยอะจังเลยมันเยอะจังเลยฮะมันเยอะจังเลยเยอะจังเลยเยอะ ทีถามหาแล้วไม่มานะรถถังเนี่ยพออย่างนี้เรามาโคตรเยอะเลยพังไปพังไปเดี๋ยวเราต้องกำจัดออกไปให้หมดครับผมไปได้เวลาบูละนะครับโอ้โหยังมีอีกยังมีอีกหลบก่อน รถถังมันมาเดี๋ยวเพิ่งอย่าตาย เล็ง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 แล้วปลาลองปลาใส่รถถังสิถังมันหันลุกมันหันไปกระบอกปืนมาแล้วแล้วหลบก่อน นี่มองทำไมไม่เคยเห็นกัปตันเหรอ บอกแล้ว ไม่อยากเข้าข้างไอรอนแมนเดี๋ยว ตายเดี๋ยว ขอเวลานอกรถถังอยู่ไหนรถถังอยู่ไหน นี่เดี๋ยว ชนไม่ได้ จะตายแล้วเดี๋ยว ไม่ไหว กัปตันไม่ไหวเลยรอบนี้โอเคตอนนี้เราอยู่ในบ้านหมู่บ้านชีเปลือยนะครับผมซึ่งพวกนี้มันค้าอาวุธแล้วก็ค้ายาเสพติดนะครับผมวันนี้เรามาทำความดีกันมั่ง <laughs> แล้วคือปราบพวกวายร้ายให้หมดนะครับผมนะปกติกัปตันอเมริกามันไม่ฆ่าคนใช่ไหม แต่เราชนเขา <laughs> เราไม่ฆ่าคนครับเราเป็นกัปตันเอ้ยมันหนีมันหนีมันหนีเอ้ยมันหนีอย่ามันหนีมันหนีอย่ามันหนีอย่ามันหนีโดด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 สูงโดดเดี๋ยวเอ็งโทรหาใครเอ็งวิ่งเอ็งวิ่งเอ็งยังจะโทรเดี๋ยว กัปตันตกเองอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีไอ้ชีเปลือยชีเปลือยอย่าหนี ชน <laughs> ไอ้พวกชีเปลือยพวกนี้มันค้าอาวุธใช่ไหมค้าอาวุธใช่ไหมค้ายาเสพติดใช่ไหมมาแล้วมาแล้วกัปตันมาแล้วอย่าวิ่งหนีทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมไอ้พวกเองไม่ยิงตอบโต้กันเลยวะไม่ยิงตอบโต้กันเลยนะไม่ยิงตอบโต้ก็ต้องจับทำให้สลบแล้วก็จับให้หมด กัปตันมาแล้ว เราต้องทำเพื่อประเทศชาติแล้วใครวิ่งเข้าบ้าน <laughs> มันมีคนวิ่งเข้าบ้านด้วยเหรอเฮ้ยมันวิ่งทำไมเราเข้าไม่ได้ ยังเกลียดเสียงร้องมันมากเลย <laughs> ชิบหายยิงโดนอีกนะเฮ้ย ไอ้นี่ไม่ใส่กางเกง ตูดขาวเชียว <laughs> ตูดขาวเชียวเอาไปไหนละ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยรอบนี้มีปืนไหมรอบนี้มีปืน หมู่บ้านชีเปลือยชีเปลือยใช่ไหม หืมตูดขาวเชียวนะ เองคิดว่าเองอยู่หมู่บ้านนี้ เดี๋ยว รู้จักใส่บ้างกางเกงกันเนี่ยเฮ้ยมันอุจจาตาเฮ้ยแล้วมีคน เฮ้ยตรงนั้นมันขึ้นได้เหรอ เฮ้ยเราต้องขึ้นไปบ้างครับผมตรงนั้นมันขึ้นได้ เดี๋ยวไอ้อ้วนลุงอ้วนลุงอ้วน โอ้โหลุงอ้วนแต่งตัวโคตรแนวโคตรแนว <laughs> โคตรแนวเลยใช่ไหม โอเคหนีไปไหนต้องกำจัดให้หมดต้องกำจัดให้หมด <laughs> ต้องกำจัดให้หมดเดี๋ยว ดูมันจะวิ่งไปไหนมันจะวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนตรงนั้นมันทางตันตรงนั้นมันทางตันเดี๋ยว วิ่งลงเขาไปนู่นแล้วเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยว เองจะวิ่งไปไหนกันเนี่ยเราต้องตามติดสถานการณ์ครับผมต้องตามติดสถานการณ์โอ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีปืนมันมีปืน มันมีปืนมันมีปืนมันมีปืนเดี๋ยว ตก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  โอ้โหไม่ทันละ <laughs> ไม่ทันละโอเค กระต่ายอีกแล้วนะครับผมโอเคครับผมเนี่ยวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า